เสาร์เช้านี้มีความโชคดีค่ะ มีคนขับรถพาไปซื้อขี้ไก่ขี้หมูใส่สวน ไม่ใช่ขี้หมูสิขี้วัว ที่นี่จะไม่ค่อยมาเท่าไหร่ แต่ก็ลองมาดูเพราะคิดว่าราคามันจะถูกกว่าห้างปกติที่เราไป สังเกตระหว่างทางไหมคะ ต้นไม้เปลี่ยนสีสวยงามมาก นี่คือใบไม้ร่วง ยิ่งโดนแดด แดดออกนี่ยิ่งสวย นี่ค่ะขี้ไก่อัดเม็ดที่เราซื้อมา 10 กิโล ขี้วัว 10 กิโล ก็ประมาณ 700-800 ประมาณนี้แหละค่ะ ถ้าคิดเป็นเงินไทย พยายามมาบำรุงดินค่ะ ของสำหรับปีหน้าประมาณกุมภามีนาก็จะเริ่มปรุงดินเตรียมตัวปลูกผัก ส่วนตัวนี้ก็คือใช้สำหรับย่อยสลายเศษผักในครัวเรือนให้เร็วขึ้น นี่คือของเล่นชิ้นใหม่ของเรานี่สำหรับหน้าหนาวน้องผักก็เอาไว้ในนี้ ลดราคาค่ะจากลดราคา 50% ประมาณ 2,000 นี่แหละค่ะ ลองเอามาประกอบดู อารมณ์ก็คล้ายๆกับประกอบตู้เสื้อผ้าสมัยเป็นนักศึกษาคือใช้แบบเป็นผ้านะคะ เหล็กบางๆ เหล็กที่เราประกอบเองเหมือนกันเลย เหมือนกันเป๊ะเลยแบบนี้แหละ ลูกชายก็มาช่วยประกอบ ถ้าไม่มีเขานี่ก็ใช้เวลานานเหมือนกันแหละ วันเสาร์เราประกอบเสร็จกันใช่ไหมคะบ่ายๆ พอตอนเย็น ตอนกลางคืนเนี่ยลมแรงมากเลย คอไม่ดีเหมือนกันเพราะได้ยินเสียงดังข้างนอกแบบเหมือนเหล็กกระทบกันเนี่ย ตอนเช้าลูกชายมาเคาะประตูเพราะว่าตรงนี้คือฝั่งลูกชายห้องนอนลูกชาย แต่เช้ามาบอก6 โมงเช้าวันอาทิตย์กำลังนอนสบายเลยค่ะ บอกว่าเนี่ยตู้เนี้ยมันเซแล้วมันจะปลิวแล้วพลาสติกลนลานออกมาช่วยกันเก็บพลาสติกเก็บเหล็ก วุ่นวายมากๆเลยตอนเช้า6 โมงเช้าขอบคุณลูกชายหัวแก้วหัวแหวน ทั้งมาช่วยประกอบทั้งมาช่วยเก็บนี่ค่ะ หน้าตานี่ใกล้เสร็จแล้วนี่ตอนช่วยกันวันเสาร์ช่วยกัน ก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันค่ะ แต่ก็ดูออกมาแล้วก็ดูดีนะคะ ไม่มีลมมาขวางเนี่ย ก็ใช้ได้อยู่ แต่ลมมันแรงไงเอาเหล็กอ่อนๆมันก็ต้านไม่ได้ มันก็เซ มันก็จะพังอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องรีบมาเก็บแต่เช้า สรุปพับโครงการค่ะ จะเอาไปที่สวนไปลองทำประกอบที่สวนที่พื้นดิน ไม้ข้างๆเนี่ยรอบๆเปลี่ยนสีกันหมดแล้วค่ะ เริ่มร่วงแล้ว อีกหน่อยก็เหลือแต่กิ่งก้านก็เหมือนกับต้นไม้ยืนต้นตายที่จริงมันไม่ตายหรอกค่ะ ฤดูใบไม้ผลิช่วงกุมภาปีหน้ามันก็แตกยอดแตกใบอ่อนออกมาเหมือนเดิมยิ่งสวย ตอนนี้อีกหน่อยก็ถือว่าจำศีลแล้วกันเหมือนกบจำศีลนะคะ ต้นไม้ก็จำศีล ขมักเขม้นช่วยแม่มาก ช่วยกัน นี่ไงคะตอนเช้าวันอาทิตย์พอเก็บเสร็จเราก็ใช้สมุนไพรแล้วก็มาที่เดิม เดี๋ยวก็หาพลาสติกมาคลุม